มาหรือยัง ไฟยังไม่ตัดสัญญาณโอเคไฟมาแล้วสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคุณลุงมาแล้วนะคะวันนี้มาหกโมงสี่สิบสามนาทีเวลาดีมากเพราะอะไรจ้องตาอยู่ที่เอ่อ เอ่อเลขนาฬิกานะคะหกโมงสี่สิบสามครู limit เวลาไว้ <laughs> จะได้ไม่ต้องนานเกินไปนะคะมาแค่ไม่เกินครึ่งชั่วโมงนะคะยี่สิบนาทีครึ่งชั่วโมงก็ได้แล้วนะคะไม่จำเป็นต้องอยู่นานมากเพราะว่าอะไร บางคนมีธุระปะปังต้องไปสวัสดีคุณนฤมลนะคะสวัสดีนะคะที่เข้ามาแล้วก็สวัสดีคุณครูไม่แน่ใจพี่เก๋มาสวัสดีค่ะสวัสดีคุณอันนี้อ่านว่าอะไรคุณ วงงามคุณรอน วงงามหรือคุณอะไรคะถ้าคุณสะกดผิดขอประทานอภัยนะคะเพราะว่า ครูอันสะกดเป็นภาษาอังกฤษสวัสดีค่ะพี่เก๋มาแล้วขอบคุณค่ะวันนี้มาหกโมงสี่สิบสามนาทีนะคะไม่ไม่นานนะคะมาไม่นานเกินไม่เกินครึ่งชั่วโมงแน่นอนสวัสดีค่ะ หลังจากที่เมื่อกี้วันนี้นะคะหลังจากที่กินข้าวกินปลาเสร็จเรียบร้อยใครได้อาหารเย็นพี่เก๋ได้อะไรเป็นอาหารเย็นคะทักเหมือนคนข้างบ้านเลยนะ <laughs> มาแล้วค่ะขอบคุณค่ะ วันนี้นะมาเวลาใกล้เคียงนะคะเวลาใกล้เคียงประมาณนี้แหละมาให้มันเวลาที่มันเขาเรียกอะไรนะให้มันใกล้ๆกันที่สุดคือจะได้รู้ว่าโอเคเวลานี้เป็นเป็นเวลาที่คาดเดาได้นะคะจะได้ไม่ต้องแตกต่างนอกจากวันไหนที่มี ธุระจริงๆที่จะต้องไปถึงจะมาเวลาที่แตกต่างอืม โอเควันนี้นะคะครูนะคะครูสังเกตเห็นหัวครูนะ เอ่อขายสินค้าก่อนเดินทางครูสังเกตหัวครูนะคะในผมผมครูขึ้นเยอะมากเลยตอนนี้นะคะใครนะที่กำลังมองหาอ่าสิ่งที่จะทำให้ผมขึ้นนะ โฟร์ วาย แอล ผมขึ้นจริงๆนะแต่ว่าต้องใช้ก็พูดกันตรงๆว่ามันต้องใช้เวลาในการน้ำพริกกะปิ ปลาทอดโอ้ย น่ากิน <laughs> เมนูแต่ละเมนูของพี่เกดนะคะสวัสดีค่ะคุณสำเริงนะคะขอบคุณนะคะที่เข้ามาที่แวะเข้ามานะคะถ้าแวะเข้ามาด้วยความที่ไม่ได้ตั้งใจนะคะขอประทานอภัยเอ่ยชื่อไปแล้วนะคะแวะเข้ามานะคะถ้าเฉียวมา <laughs> แต่พอได้ยินครูทักอาจจะตกใจแล้วเฉียวไปนะคะขอประทานอภัยแต่ถ้าเข้ามาตั้งใจเข้ามาแวะทักทายกันขอบคุณนะคะอืม ใครที่มีผมบางนะใครที่ผมร่วงนะคะเป็นปัญหาที่ผมร่วงครูจะบอกให้ว่าใช้ โฟร์ วาย แอล เนี่ย จะหมดปัญหาเรื่องผมบางอะ ต่อให้มันร่วงยังยังมีการร่วงอยู่นะแต่ว่าผมขึ้นใหม่อ่ะผมขึ้นใหม่มันเยอะเลยเนี่ยมันหนามันเยอะขึ้นทุกวันมันลามลงมาข้างล่างนี่เลยนะดังนั้น โฟร์ วาย แอล นะคะสมุนไพร โฟร์ วาย แอล ใครที่มีปัญหาเรื่องผมบาง นะคะเอาไปใช้ติดบ้านเลยอันนี้พูดจากใจจริงเลยเอาไปใช้ติดบ้านเลยเด็กๆก็ใช้ได้ที่บ้านครูเด็กเล็กๆชั้นประถมก็ใช้ขวดเดียวกันทั้งบ้านเลยเพราะว่าอะไรมันเป็นสารมันไม่ใช่สารเคมีไง มันเป็นสมุนไพรทั้งหมดเลยดังนั้นใช้ได้ทั้งบ้านแล้วไม่ต้องกังวลเรื่องผมบางไม่ต้องกังวลเรื่อง ปัญหาเส้นผมนะคะเป็นเป็นเขาเรียกอะไรเป็นแชมพูสมุนไพรที่แบบสมุนไพรเข้ม เข้มข้นมากๆนะคะ หาไปใช้นะใครที่มีปัญหาเรื่องผมร่วงใครที่มีปัญหาเรื่องผมบางกลัวผมบางผมน้อยนะหาไปใช้ได้เลยใช้ต่อเนื่องกันเหมือนที่เราใช้แชมพูบ้านเขาเรียกอะไรนะแชมพูที่ซื้อตามร้านสะดวกซื้อที่เราใช้มาเป็นสิบปียี่สิบปีอ่ะเพราะว่าอะไรขี้เกียจในการตัดสินใจเปลี่ยนใหม่ครูก็เป็นมาก่อน ถ้าใช้อันนึงแล้วก็จะใช้อยู่อย่างนั้นใช้อยู่อย่างนั้นใช้อยู่อย่างนั้นจน คือเขาเรียกอะไรถ้าเกิดจะไปเปลี่ยนยี่ห้อใหม่ต้องไปที่ไปที่ร้านหรือไปที่ห้างแล้วก็ไปนั่งเปรียบเทียบดูว่ามันมีอะไรบ้างอะไรบ้างมันใช้แล้วมันเสียเวลานานในการตัดสินใจนะคะดังนั้น ถ้าเกิดนะใครที่มีปัญหานะลองดูตัวนี้นะสามารถใช้ได้ ตลอดไปเลยเพราะว่ามันเป็นสมุนไพรนะคะหรือบางคนนะหรือบางคนที่ใช้ ยี่ห้อใดยี่ห้อหนึ่งที่เป็นสารเคมีนานๆเกินไปอ่ะผมเรามันจะเริ่มเขาเรียกอะไรมันเริ่มคุ้นชินแล้วนะคะมันก็ก็จะ ก็จะกลับอาจจะกลายเป็นมีปัญหาหรือว่าผมร่วงผมอะไรได้เนื่องจากว่ามันเป็นสารเคมีที่ครอบหัวเรา นะ อ่ะโอเค อ่าพี่เก๋ขาพี่เก๋เมื่อกี้ครูเห็นสัญญาณของครูพี่ตุ้มขึ้นมานะถ้าพี่เก๋อยากจะแวะไปหาครูพี่ตุ้มตามสบายนะคะครูโอเคครูไม่มีปัญหาอะไรเอาเป็นว่าถ้ามันทำให้ทำให้พี่เก๋ได้ อะไรมากขึ้นได้ความรู้มากขึ้นหรืออันไหนที่ทำให้เราดีกว่านะเอาอันนั้นเลยนะคะครูโอเค ไม่มีปัญหานะตามนั้นเลยอ่ะทีนี้กลับเข้ามาหาครู topic ครูนี้คืออะไร topic ของครูครูขึ้นมาว่า พูด ในสิ่งที่เขาอยากฟัง นะคะสืบเนื่องมาจากว่าวันนี้ครูได้ครูได้ อ่านนะคะครูได้อ่านเรื่องเรื่องหนึ่งที่เป็นการ พูดถึงคนหลายๆคนนะว่าในบางครั้งเนี่ยคนแต่ละคนที่ ที่เข้ารู้จักกันนะคะสวัสดีคนที่เข้ามาพี่ยอดรักบอส <laughs> ขอบคุณค่ะพี่เก๋น่ารักมากคุณผาสุวรรณสวัสดีนะคะสวัสดีที่แวะเข้ามาให้กำลังใจนะคะมองเห็นแล้วขอบคุณค่ะ ในบางครั้งเนี่ยคือคนที่เขาอยู่รอบข้างเราคือคนที่เขา รู้จักเราผิวเผินเนี่ย คือ เขาไม่ได้บอกพูดกันตรงๆเลยนะจาก ธรรมชาติทั่วไปของคนเนี่ยเขาเวลาบางคนอ่ะเวลาเขาเห็นเรา ได้ดีกว่าหรือมีชีวิตที่ดีกว่า เขาเหล่านั้นก็ไม่ใช่อยากจะรู้เขาเหล่านั้นก็ไม่ได้อยากจะรับฟังบางครั้งสังเกตสิในบางครั้งเนี่ยถ้าเกิดมีคนนะสมมุตินะ ถ้ามีคนโพสต์หรือมีคนเล่าให้ฟังว่าชีวิตฉันแย่มากตอนนี้ชีวิตฉันน่าสงสารมากตอนนี้ชีวิตฉันกำลังลำบากตอนนี้ทุกคนจะชอบฟัง แล้วจะพากัน สงสารส่งกำลังใจ เมตตา ทุกคนจะรู้สึกว่าอืมเขาน่าสงสารนะ สวัสดีค่ะคุณภาคภูมิขอบคุณนะคะที่แวะเข้ามาให้กำลังใจต่อให้แค่เฉี่ยวมาก็โอเคขอบคุณค่ะ เวลา มีคนบอกว่าฉันกำลังแย่ฉันกำลังลำบากฉันกำลังนู่นนี่น่าอะไรที่ดูลำบากดูรันทดทุกคนจะชอบฟังทุกคนจะบอกโหน่าสงสารจังเลยน่าเห็นใจจังเลยให้กำลังใจหรือนะคะหรือไม่ก็เฉยๆจะไม่มีใครเกลียดเลยจะไม่มีใครเกลียดเรานะคะ ถ้าเกิดว่าเราลำบากหรือแย่กว่าเขาเขาจะไม่มีใครมาลุกขึ้นมาทำอะไรกับเราเลยแต่ ลองนึกสภาพถ้าวันหนึ่งเรานึกสภาพคุณใช้คำน่ากลัวมากถ้าวันหนึ่งเราลุกขึ้นมาบอกว่าชีวิตฉันดีดีชีวิตฉันหรูหราชีวิตฉันรวยชีวิตฉันมีของดีของราคาแพง มันจะมีคนที่ ลำบากเดือดร้อนกับคำพูดของเราจะมีคนที่ลำบากใจมีคนที่รู้สึกอิจฉารู้สึกแย่ในตัวเขาเองที่เขาเห็นเราได้แล้วเขาไม่ได้ ดังนั้นนะคะครูวันนี้ที่ครูได้อ่านเจอนะคะ คือ เรื่องมันมีอยู่ว่านะคะเรื่องมีว่าครูแค่ฟังแล้วรู้สึกว่ามันดีอะรู้สึกว่าเออให้สังคมมันเป็นแบบนี้จริงๆในบางครั้งอะเราสิ่งที่เราพูดอะมันก็ควรจะเป็นเรื่องที่เขาอยากจะฟังบ้างนะคะอย่างน้อยๆก็ถนอมถนอมน้ำใจเขานะด้วยเหตุนี้แหละเดี๋ยวครูเล่าให้จบก่อนนะ คือเรื่องมีอยู่ว่ามีคนอยู่สองคนไปเยี่ยมบ้านเพื่อนเขาไปเยี่ยมบ้านเพื่อนบ้านหลังใหญ่มากแล้วหรูหรามากเลย ก็เปิดประตูบ้านเข้าไปโอ้ยินดีมากนะที่มาเยี่ยมบ้านนี้ก็บอกว่าโหบ้านบ้านเธอสวยมากใหญ่มากแล้วรถราคาแพงจอดอยู่ แล้วเจ้าของบ้านบอกว่าอ๋อไม่ใช่หรอก บ้านหลังเนี้ย ฉันก็เช่าเขา นะคะฉันก็ยังเช่าเขาอยู่ส่วนรถก็เช่าเขามาเหมือนกัน นะคะทั้งหมดนี่คือเช่าเขามาไม่ใช่ของฉันนะคะเป็นของเช่าเขามาส่วน เลขาที่ยืนอยู่ข้างๆเจ้าของบ้านก็ยืนเกาหัว ก็สงสัยว่าเอ๊ะทำไมเป็นแบบนั้น นะคะ ขอบคุณคนที่เข้ามาใหม่นะคะพระบารมีเนาะสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะอ่ะ เขาก็เดินเดินเกาหัวเสร็จแล้วพอลับหลังสองคนนั้นสองคนนั้นก็คุยกันใหญ่เลยนะสองคนนั้นก็จับกลุ่มจับกลุ่มอะสองคนอยู่สองคนคุยกันไหนบอกว่ารวยไงไหนบอกว่าบ้านรวยไงโถเอ้ยสุดท้ายก็แค่เช่าเข้ามารถก็เช่าเข้ามา เขาก็รู้สึกดีขึ้นมาเลยอะสองคนนั้นเขารู้สึกดีขึ้นมาเลยตอนแรกรู้สึกว่าจะมาสืบ ว่ารวยจริงไหม ทีนี้เขาบอกรู้สึกดีขึ้นมาเลยโหไม่ได้รวยจริงที่แท้ก็เช่าเขารถก็เช่าเขา เสร็จแล้วพอเจ้าของบ้านเดินไปหลังบ้านกับ เลขา แล้วเลขาเขาถามว่าเขาสงสัยอยากรู้ขอโทษนะคะ บอสอยากรู้ว่าทำไมถึงไปบอกสองคนนั่นที่มาว่าบ้านก็เช่ารถก็เช่าทั้งๆที่บ้านก็ซื้อเงินสดรถก็ซื้อเงินสด แล้วบอสเขาตอบว่าไงไหม บอสเขาตอบน่ารักมากนี่คือคำพูดที่กูรู้สึกว่าเฮ้ยมันมันใช่อ่ะ บอสเขาบอกว่า จำไว้นะในบางครั้งอ่ะคนที่เขาไม่รู้จักเราจริงๆหมายถึงว่าคนที่ไม่ใช่คนในครอบครัวของเราอ่ะ เขาก็ไม่ได้อยากรู้หรอกว่าเราอ่ะฐานะดีเขาไม่ได้อยากรู้หรอกว่าเรารวยจริง เพราะว่าอะไรถ้าเขารู้แบบนั้นเขาจะรู้สึกเจ็บปวด ในบางครั้งเราก็ต้องพูดในสิ่งที่พวกเขาอยากได้ยิน เพราะสิ่งที่พวกเขาอยากได้ยินคือเขาอยากจะยืนยันว่าไอ้สิ่งที่เขาเขาแค่คิดไปเนี่ยว่ามันเป็นจริงไหม อ่ะเสร็จสุดท้ายบอสคนนี้ก็บอกบอกเขาไปว่าทั้งหมดมันไม่ใช่ของจริงมันแค่ของเช่ารถก็เช่าบ้านก็เช่าสองคนนั้นก็รู้สึก ได้ฟังในสิ่งที่ตัวเองอยากได้ยินและรู้สึกมีความสุขรู้สึกสบายใจแต่ถามว่าตัวบอสเองเขาเป็นไรไหมไม่เขาก็มีความสุขของเขาอย่างสบายเพราะเขาเป็นคนรวยจริงๆ นะคะพอครูได้ยินเรื่องนี้ครูก็เลยรู้สึกว่าอ่านี่แหละมันคือสิ่งที่ใช่เพราะตัวครูเองเนี่ย ครูเป็นคนหนึ่งที่ เวลาเข้ากลุ่มในการ ขายสินค้าหลายๆอย่างครูผ่านมาก็หลายบริษัทนะลองดูมาก็หลายบริษัทสองสามบริษัทเวลาเขาโพสต์สินค้าแล้วโชว์ในสิ่งนู่นสิ่งนี่โชว์ ครูรู้สึกว่าครูอึดอัดครูรู้สึกว่าครูทำแล้วครูไม่สบายใจ เพราะ ครูเพิ่งรู้ว่าในหัวของครูมันท่องมันจำอยู่ตลอดว่าถ้าคนรวยจริงๆเขาจะไม่โชว์ เพราะว่าอะไรเขากลัวคนที่ คนที่ไม่มีอ่ะเขาจะรู้สึกอิจฉาแล้วเขาจะทรมานคนรวยจริงๆจะไม่โชว์ส่วนคนที่เอามาโชว์เนี่ย ก็อาจจะโชว์เพราะเหตุผลอะไรครูไม่รู้ครูก็เลยอ๋อโอเคครูเข้าใจละดังนั้นครูจะบอกตัวเองอยู่เสมอว่าคนรวยจริงๆที่เขามีจริงๆเขาจะไม่โชว์สิ่งเหล่านี้เพราะว่าอะไรหนึ่ง เขาไม่รู้จะโชว์ไปเพื่ออะไรเพราะว่าถ้าโชว์ไปคนที่ เขาไม่มีเขาจะเกิดความทุกข์เขาจะเกิดความ อึดอัดที่เห็นคนอื่นได้ดีแล้วตัวเองเขาเองไม่ได้ แต่ถ้าเกิดว่าเขาเขาไม่ได้รู้เรื่องนั้นเขาก็อยู่ของเขาอย่างปกติดีครูก็เลยเข้าใจตรงนี้อ่าก็เลยอยากจะเอาเรื่องนี้มาเล่าให้ฟังว่าเออเฮ้ยจริงๆแล้วคนที่ ร่ำรวยจริงๆอ่ะเขาจะไม่มานั่งโชว์ว่ามันว่าอะไรคืออะไรเพราะอะไร สงสารถนอมน้ำใจเพื่อทำให้คนฟังคนที่เขาสื่อสารกับเราได้รับรู้ได้รับฟังในสิ่งที่เขาอยากจะได้ยิน นะคะเต็มที่เขาแค่รู้สึกเฉยๆไม่ได้รู้สึกอะไรนะคะแต่ถ้าเกิดเขารู้สึกว่าฟังแล้วมันเจอแต่สิ่งที่เหนือกว่าสูงกว่าเขาจะรู้สึกลำบากใจอึดอัดและทุกข์ทรมานใจอืม สังคมเรามันเป็นแบบนี้จริงๆนะสังคมเรามันเป็นเช่นนี้จริงๆหลายต่อหลายคนนะครูก็เห็นซึ่งมันเป็นจริงๆนะ ครูเห็นเป็นแบบนั้นจริงๆว่าคนส่วนใหญ่ที่คนที่เขามีจริงๆคนที่เขาแบบ เอ่อมีเยอะจริงๆเขาจะไม่มานั่งไม่มานั่งโชว์สิ่งเหล่านี้เหมือนเรื่องที่ครูเล่าให้ฟังเมื่อกี้นี้ นะคะสวัสดีคุณที่เข้ามาใหม่นะคะคุณเฉลิมใช่ไหมคุณเฉลิมขอบคุณนะคะที่แวะเข้ามานะแวะเข้ามาพูดคุยกันในตอนเย็นๆแบบนี้นะโอเค พี่เก๋ถ้าเกิดว่าเอ่อเขาเรียกอะไรเมื่อกี้ครูจะพูดอะไรลืมเลยนะคะ ครูใช้เวลามาก็ประมาณหนึ่งแล้วนะคะครูว่าครูจะต้องไปแล้วนะคะพี่เก๋จะได้ไปตามบอสได้วันนี้นะคะครูแวะเข้ามาเท่านี้เพราะว่าครูได้ยินเรื่องมาก็เลยเอามาเล่ามาต่อให้คนฟังว่าเออในบางครั้งนะ เราก็ต้องพูดในสิ่งที่เขาอยากได้ยินและในบางครั้งเราก็ต้องฟังในสิ่งที่เขาอยากจะพูดกับเราการ อยู่ร่วมกันในสังคมหลายๆคนก็จะเป็นประมาณนี้นะคะโอเคไปแล้วนะคะเวลาน่ารักมากวันนี้ใช้เวลาไม่ยาวมากนะคะเพื่อที่เราจะได้ไปปฏิบัติภารกิจของเราเองนะคะได้ตามเวลาสมควรแล้วไปแล้วค่ะพี่เก๋ขอบคุณนะคะที่เข้ามาขอบคุณคุณเฉลิมขอบคุณพระบารมีคุณภาคภูมิแล้วก็ที่เลื่อนๆขึ้นไปหลายคนแล้วไม่เห็นชื่อแล้วนะคะขอบคุณที่แวะเข้ามาทักทายกันจนกว่าจะเจอกันใหม่ในไลฟ์หน้าไลฟ์ถัดๆไปนะคะไปแล้วค่ะบ๊ายบายค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ love you นะคะ ไปแล้วปิด